สวัสดีค่ะเพื่อนๆคุณผู้ชมทุกคน เจอกับป้าโรสช่อง Jack Russell Family อีกแล้วนะคะ วันนี้ป้าไปต่างจังหวัดนะคะ ไปเอาเครื่องบดกิ่งไม้ที่บ้านหลานชายทีนี้ ป้าก็เลยอยากจะพาเพื่อนๆคุณผู้ชมเนี่ยไปขับรถชมวิวข้างทางด้วยนะคะ เนี่ยงานในสวนของป้าก็ยังไม่เสร็จนะคะ แต่พ่อใหญ่บอกว่า เดี๋ยววันนี้แดดดีเราไปเอาเครื่องบดกิ่งไม้ก่อนนะคะ ป้าก็เลยพาเพื่อนๆมาขับรถชมวิวต่างจังหวัดด้วยนะคะ กว่าจะถึงบ้านหลานชายเนี่ยป้าก็ต้องขับรถผ่านหลายฟาร์มมากนะคะ เลยนะคะ มีทั้งฟาร์มวัว โคนมโคเนื้อนะคะ แล้วก็ฟาร์มแกะ แล้วก็มีฟาร์มที่เขาเลี้ยงม้านะคะ ม้าแข่งนะคะ แล้วก็ฟาร์มเนื้อกวางนะคะ บ้านหลานชายก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ อยู่บนเขาเนี่ยจะเห็นวิวสวยมากเลย เดี๋ยวป้าก็จะพาเพื่อนๆไปเดินชมวิวนะคะ ดูบรรยากาศต่างจังหวัดนะคะ ถึงทางเข้าบ้านแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ บ้านหลานชายของพ่อใหญ่นะคะ อยู่ต่างจังหวัด เดี๋ยววันนี้ป้าพาชมวิวนะคะ ต่างจังหวัดสวยมากเลย และอากาศก็ดีมากเลยค่ะ แดดจ้า มากเลยวันนี้ อยู่ต่างจังหวัดค่ะ เพื่อนๆ เห็นไหมดอกไม้สวยมากเลย เดี๋ยวป้าไป say hello เขาก่อนแล้วค่อยออกมาพาเพื่อนๆชมนะคะ สวยมากเลย <laughs> ดอกไม้
How are you? Good.
วิวแถวบ้านของหลานชายนะคะ เป็นบ้านที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะ แถวนี้เขาจะเป็นฟาร์มเลี้ยง วัวนะคะ เลี้ยงแกะนะคะ เนี่ยวันนี้ป้ากับพ่อใหญ่มาเอาอันนี้แหละค่ะ เครื่อง บดต้นไม้นะคะ เนี่ยเดี๋ยว ป้าพาไปดูรอบๆนะคะ รอบๆบ้านแล้วก็วิวค่ะ อากาศดีมากค่ะวันนี้
We go that way because
ดูเขียวขจีเต็มไปหมดเลย บรรยากาศต่างจังหวัดนะคะ ให้ดูวิว ต่างจังหวัดนะคะ วันนี้ป้ามา ก็เลยพาเพื่อนๆมาดูด้วยดู แถวนี้เขาก็เลี้ยงวัว เป็นฟาร์มนะคะ บรรยากาศสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆดู <laughs> เขียวขจีเต็มไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ มาดูข้างนี้เพื่อนๆดู เนี่ย ฟาร์มทั้งนั้นเลยค่ะ เขียวขจีสวยงามมากเลย นู่นไกลไปถึงนู่นเลยค่ะนู่น บ้านหลังนู้นมีวัวเยอะเลย นู่นนะคะ เยอะ พ่อใหญ่เรียกไปข้าง เนี่ยค่ะ บรรยากาศต่างจังหวัดนะคะ นานๆมาทีพาเพื่อนๆมาชมค่ะ วิวสวย สวยมากเลยค่ะ ฟาร์มทางนู้นไกลๆนู่นมีวัวเยอะเลยนะคะนั่นนะ เต็มเลย เดี๋ยวไปดูรอบๆบ้านกันค่ะ นี่ บริเวณบ้านสวยมากเลยดอกไม้ก็สวย ดอกอันนี้ก็สวยนะคะเนี่ยไม่รู้เขาเรียกว่าดอกอะไร นี่ ดอกนี้ก็สวยค่ะ นี่สวยมากเลย เนี่ยค่ะเพื่อนๆ สีส้ม ไม่รู้เขาเรียกดอกอะไรนะคะเนี่ย เดี๋ยวไปดู ค่ะเพื่อนๆ ดอกนี้สวยมากเลย นี่ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวไปหา หลาน กับแฟนป้าก่อนนะเขาดื่ม coffee อยู่แล้วก็น้องสาว แฟนป้าก็มาด้วยนะคะ ก็ดื่ม coffee ตากแดดอยู่ตรงนี้ <laughs> เบลล่าก็มาด้วย หลังบ้าน Hello Belle Hello Belle นี่ อยู่นี่ค่ะ ดื่มกาแฟกันอยู่ค่ะ เดี๋ยวป้าให้ไอ เขาดื่มกาแฟไป เดี๋ยวป้าจะพาเพื่อนๆไป ดู วิวแล้วก็สวนรอบบ้านนะคะ เบลล่าก็จะมาด้วยเหรอเบลเบล you wanna come too? Belle come here. Belle come here. <laughs> Say hello. Say hello. หมาหลานชายค่ะ มาด้วยวันนี้ ก็ผลไม้ แล้วดูผลไม้ทางนี้ แมวค่ะ แมวดำ <laughs> วิ่งมาหาป้าเลย เห็นป้ามา เขาจะปีนต้นไม้นั่น เดี๋ยวป้าพามาดูนี่เลยค่ะเพื่อนๆ มะนาวแล้วก็ส้มเนี่ยค่ะ ต่างจังหวัดนะคะ บ้านหลานชาย แฟนป้านะคะ แล้วน้องสาวไอ้แฟนป้าก็มาด้วยแล้วหลานชายก็มาด้วย มาดูมะนาว ดกมากเลยค่ะเนี่ย ต้นมะนาว แล้วก็มาดูทางนี้ก็คือส้มนะคะ เนี่ยค่ะ มาถึง บ้านหลานชายแล้วนะคะ เพื่อนๆป้าก็จะอยากจะพาเพื่อนๆเดินชม สวนว่าเขาปลูกมีอะไรมั่งในสวนนี้นะคะ ก็จะมีส้มนะคะ เนี่ยส้ม แล้วก็มะนาวนะคะ มะนาวหลายหลายต้นเหมือนกัน อันนี้ก็มะนาว ทางนี้ก็จะเป็นส้มนะคะเพื่อนๆ ส้มเทนจูล่านะคะพันธุ์นี้ เยอะค่ะ ส้มช่วงนี้ และต้นฝั่งนี้ต้นเล็กๆนี่ก็คือแมนดารินนะคะเพื่อนๆไหนอะโอ้โหแดดดีมากเลย นี่ต้นทางนี้ก็จะเป็น ส้ม แมนดารินค่ะ และทางนี้ก็จะเป็นมะนาวเหมือนกันค่ะเพื่อน นี่ ทางนี้ก็จะเป็นมะนาวค่ะเนี่ยต้นมะนาวอีกต้นหนึ่งนะคะ ทางนู้นก็ต้นมะนาวเหมือนกัน ทาง นี่เย้ hello say hello Luna Luna <laughs> หลานสาวก็เดินออกมาข้างนอกด้วยนะคะ กับป้า มาเล่นกับแมว เดี๋ยวมาดูทางนี้ว่ามี ผักอะไรมั่งเขาปลูกในสวน เดี๋ยวป้าให้ดูค่ะเพื่อนๆ กระถางอันนี้ก็จะเป็นกระถางพวกไอ herb นะคะ มีพาสลีย์แล้วก็ซารีนะคะ เนี่ยเล็กๆ
Learn
เนี่ยค่ะสวนผัก หลานชายปลูกพอได้กินนะคะไม่ใหญ่ อันนี้น่าจะเป็นต้นไอ หัวหอมนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวป้าให้ดู เนี่ยต้นนี้น่าจะเป็นต้นหัวหอมนะคะส่วนทางนู้นก็จะเป็น บรอกโคลี ส่วนด้านนู้นก็จะเป็น silver beet นะคะ เนี่ยก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูวิวต่อนะคะเพื่อนๆไปต่ออีกด้านนู้นไปดูวิว หลังจากชมสวนผลไม้สวนผักแล้วนะคะ ไปดูทางนี้สิว่ามีอะไรโอ้มีบัวด้วย เดี๋ยวป้าพาไปดูบัว กำลังกินหญ้าอยู่นะคะ <laughs> เดี๋ยวมันจะมี ว้าวดูเพื่อนๆ นี่ วิวสวยมากเลยค่ะ วัวก็กำลังกินหญ้าอยู่ไหนเห็นหรือเปล่า <laughs> ทางนู้น เพื่อน ดูวิวด้านนี้สวยมากเลย นี่ค่ะต่างจังหวัดนะคะนิวซีแลนด์ บรรยากาศช่วงฤดูหนาวก็เป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวป้าพามาดูวิวด้านนี้บ้างนะคะเพื่อนๆดู บ้านหลานชายนี่อยู่บนเนินเขานะคะ ก็จะได้เห็นวิวสวยมากเลยตรงนี้ไม่รู้เขาไถเขาจะปลูกอะไรก็ไม่รู้นะคะเนี่ย ดูวิวไกลๆนู้นนะคะฝั่งทางนี้ บ้านหลังนู้นโอ้โหมีวัวหลายตัวมากเลยเดี๋ยวป้าให้ดูใกล้ๆ เห็นไหมเพื่อนๆ เอ๊ะ วัวเยอะเลย เขาเลี้ยงวัวนะคะแถวนี้ เมืองนี้ วัวโคนมโคเนื้อนะคะ เนี่ยค่ะ วิวต่างจังหวัดนะคะวันนี้ป้ามาบ้านหลานชาย ก็ได้พาเพื่อนๆมาชม วิวต่างจังหวัดด้วยค่ะ ดูสวยมากเลย บริเวณบ้านนะคะเพื่อนๆ ป้าพาไปต่อเลย <laughs> ดูเวลาก็เล่นบอล หมาหลานชายนะคะนี่ เขามาเล่น เดี๋ยวป้าไปพาไปดูด้านนี้ ไปดูนี่ค่ะเพื่อนๆวิวสวยมากเลย แดดดีด้วยนะวันนี้แดดแจ่มใสมากเลยไม่หนาวจนเกินไป เดี๋ยวป้าพาไปดูไอ้ต้นแดงๆตรงนู้นนะคะเพื่อนๆน่าจะเป็นเขาเรียกว่า crab apple หรือเปล่าไม่รู้ ต้นนี้ก็น่าจะเป็นต้น olive นะคะนี่ อันนี้น่าจะเป็นต้นพีชหรืออะไรสักอย่างเนี่ย เดี๋ยวไปดูต่อด้านในค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ก่อนค่ะ โอ้จะมืดหน่อยหรือเปล่ามืดไหม <laughs> ต้นนี้ก็คือต้นแอปเปิลนะคะใบร่วงหมดแล้วต้องรอช่วงสปริงนะคะเห็นไหมที่ เป็นชี้ตุ่มๆออกมาอย่างนี้นะคะเพื่อนมันจะออกใบแล้วก็ออกดอกนะคะ เดี๋ยวมาดูต้นนี้สวยมากเลยเพื่อน <laughs> เขาเรียกว่า crab apple นะ ต้นของเขาดูดกไหม <laughs> ดกมากเลยค่ะดู crab apple ค่ะเพื่อนๆ <laughs> ใกล้จะร่วงหมดแล้วดิ นี่เขาโดนความเย็นนะ ค่ะเขาโดนความเย็นค่ะเนี่ย สวย สวยมากเลยเพื่อนๆ เนี่ยป้าจะเก็บแล้วก็เอามาจิ้มพริกเกลือนะคะเพื่อนๆ มันจะเป็นต้นแอปเปิล ลูกเล็กนะคะเพื่อนๆเขาจะมีความเปรี้ยว เพื่อนๆบางทีเขาก็ เพื่อนป้าบางคนเขาก็จะเอาไปดองนะคะเนี่ย แล้วก็เอามากินกันที่ทำงาน นี่ค่ะ ต้นนี้ก็ผลไม้เหมือนกัน ทางนู้นก็ใช่หมดเลยนะคะเนี่ยนี่ ต้นนี้ก็ใช่ต้นนี้ก็ต้นแอปเปิลนะคะ ทางนู้นก็ไม่รู้ต้นอะไรเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านละ ผลไม้แถวนี้ผลไม้หมดเลยนะคะเพื่อนที่ไม่มีใบนี่คล้ายๆตายนี่ก็คือผลไม้หมดเลย นี่แถวนี้ วิวสวยธรรมชาติมากเลยค่ะ แมวก็ตามป้ามาด้วยแมวสีดำ แมวหลานชาย อากาศดีมากเลยวันนี้แดดจ้า ไป กลับบ้าน
But I thought, well, if he's going to charge, it's going to be sweet fatty all.
ไปแล้วค่ะ <laughs> ปาให้พ่อใหญ่ <laughs> ขับรถตามมา <laughs> ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ บาย